โอ้ ถุงจักบาทครับอันนี้นะ
20 บาทจ้า สามถุง 50 จ้า
เอาครับ สามถุงครับ เอาให้เลยครับ อันนี้ปูนาเนาะ
จ้า ปูนาปูขุด
ปูนาปูขุด อู้ หอยไหมนี่ หอยนาบ่นี่ก็ได้ 50 บาทเนาะ
บ่ค่ะ หอยเดือ หอยภู
หอยขัวจ้า
อ๋อ ครับผม หอยภู ปูนาครับ 50 บาท ตลาดบ้านหนองสังข์ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ อันนี้หนูหยังครับ หนูพุกเนาะ
บ่ค่ะ อันนี้กระรอกจ้ะ
โอ้ กระฮอกบ่นี่
จ้ะ กระฮอก อันนี้หนูหวายจ้ะ
โอ้ กระฮอกพี่น้อง หอยขัว 20 บาท หอยเดื่อ 50 บาท เฮ็ดหยังกินครับ จั่งแซ่บอันนี้นะนี่
เอาไปต้ม
ต้มเนาะ ต้มสวา อ๋อ ต้มสวาเนาะ
ปิ้ง จั่งมันก็เอาไปจี่
มันบ่ขมบ่ครับ
บ่ค่ะ
อ๋อ
ของธรรมชาติแต่หน้าเฮ็ดเอานะขมอยู่
ครับ ครับ บรรยากาศยามแลงครับ ตลาดบ้านหนองสังข์ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ สินค้าอาหารพื้นบ้านขายถูกๆ เลยพี่น้องครับ บ่าย 3 โมงเย็นครับ นี่ครับพี่น้อง ทั้งเครื่องซ่อน ทั้งกะปูนาครับพี่น้องครับ บรรยากาศอาหารพื้นบ้านครับพี่น้อง ปลาซิว แมงตับเต่าครับพี่น้องครับ
เหนี่ยว
เหนี่ยวเนาะ โอ้ พี่น้อง
เหนี่ยว
หมากถั่วแห่ 5 บาทพี่น้อง
ถั่วแห่ 5 บาท ถั่วแห่
5 บาท หมากถั่วแห่
เออ ของบ้านบ้านเฮา
เอาไปเฮ็ดเมี่ยงหน่อยเนาะ
เออ เมี่ยง เมี่ยง
เอาซื้อซอยสองกองครับ 10 บาท
จ้า
เมี่ยงหมากถั่วแห่
เมี่ยงหมากถั่วแห่เด้อ อันนี้นะ แซ่บเด้อ
สองกอง 10 บาท
ของบ้านเฮา
เห็ดกระด้างครับพี่น้อง
กระด้าง 10 บาท
เทานี่เนาะ
เทา
ครับ
เทากะก้อน
ปลา 10 บาท ผักขอมพี่น้อง งามขนาดเลย 5 บาทนี่แม่นี่ ปลาตัวบักยาวแม่พุ่นนะ
ยาวเด้อ
ครับ
ของบ้านเฮา
ไก่สด หน่อไม้สด อยากกินมัสลีสดขายจังได๋ครับ
กองนี้ 20 บาทจ้ะ กองนี้ 50 บาทเลย
อ๋อ เอากองหนึ่งครับ 20 บาทครับ กองละ 20 บาท อันนี้พันธุ์หยังครับอันนี้
ซุปเปอร์ค่ะ
โอ้ ซุปเปอร์เนาะครับโอ้
ค่ะ
ในมันเต็มเลยพี่น้อง งามขนาดเลยครับ
เต็มเม็ดเต็ม
เอาตัวนี้ครับ 20 บาท พันธุ์ซุปเปอร์
บ่ให้นอน
มาพี่ดิ
แม่วัน
เดี๋ยวเนาะ ครับ ซื้อมากระโพดเมือเผากินพี่น้อง เมือปิ้งกินครับ เขาซื้อรอบกองไฟมาเลี้ยงกันนะ ข้าวต้มหมากเผ็ดสุกครับ ร้านนี้ครับ
บ่แม่น สินคนละสิน ยายสิน ยาย
บรรยากาศยามแลง ผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดอาหารธรรมชาติไทยบ้านหนองสังข์ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เต็มไปด้วยสินค้าอาหารพื้นบ้านครับพี่น้อง มันแก้วครับอันนี้
10 บาทจ้า
มันแก้ว 10 บาท
10 บาทก็พอซื้อ
10 บาทบ่นี่ฮะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
10 บาทโล
ครับ อาหารพื้นบ้านขายถูกๆ เลยครับพี่น้อง ถุงละ 10 ละ 20 บาท
หมกสมองวัวจ้า ลาบไก่บ้าน
ครับ ลาบไก่บ้านครับ
ลูกปลาตอง
แม่ค้า อันนี้ขายหยังครับ อันนี้คือคักแท้อันนี้
ขายลาบปลาจ้า
โอ้ ลาบปลาตองเนาะ ขายจังได๋ครับอันนี้นะ
20 บาทจ้า
20 บาท ขายถูกเด้อครับ เอาถุงหนึ่งครับแม่ค้า โอ้ พี่น้องครับ ถุงละ 20 บาท ของแซ่บเลยครับ ลาบปลาตองสูตรเด็ดที่บ้านหนองสังข์ครับพี่น้อง พุ้นนะ นี่ขายเต็มหม้อเลยพี่น้อง โอ้ คักหลาย คักหลาย ลาบปลาตอง ลาบเหนียวนะครับเนาะ
จ้า
ลาบเหนียวปลาตองถุงละ 20 บาทครับ ตลาดนี้อาหารการกินขายถูกๆ เลยพี่น้อง 10 บาท 20 บาท 5 บาทก็มี มาโครแฮเมื่อกี้นะครับ
เออ มี 5 บาทขึ้นไปหา 20
ครับ 5 บาท 20 บาท อันนี้มันหยังเหรอนี่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวมวย
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวมวยนึ่งข้าวเหรอเนาะ ครับ นี่ครับ เบิ่งเฮ็ดพี่น้องครับ จะแซ่บขนาดเลยครับ น่ากินมากๆ เลยพี่น้อง หอมหอมของข้าวคั่วนะพี่น้องเลย กินกับไอ้มะเขือไม้เผาเนาะแม่ค้าเนาะ
จ้า
แซ่บพี่น้อง แซ่บ อันนี้ข้าวเหนียวสังขยาครับพี่น้อง
จ้า สังขยาจ้า
ของแซ่บอาหารในตลาดครับพี่น้องครับ อันนี้ผักหอมป้อมครับ ผักหอม ผักชี ปลาดุกครับ ร้านนี้ครับพี่น้อง ปลาดุก ผักสดครับ หมากถั่วมัดละ 5 บาทครับ หมากถั่วมะเขือข้าวปุ้นครับพี่น้อง ร้านนี้นะ เบิ่งบรรยากาศคุณป้าแม่ใหญ่เพิ่นนั่งขายเครื่องขายของคักขนาดเลยพี่น้อง มะม่วงเป็นตาแซ่บพี่น้อง มะม่วงนะนี่ มะม่วง ผักด่างขม หมากแตงพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับ ผักกะเดา 5 บาทพี่น้อง อันนี้เป็นหยังครับแม่ค้านี่นะนี่
ปาล์ม
ตาว
ยอดปาล์ม
ยอดปาล์มเนาะ โอ้ ยอดปาล์มถุงละ 20 บาท แกงคือแกงยอดมะพร้าวอะเนาะครับเนาะ ครับ ยอดปาล์มเนาะ
110 ก็ได้ดอก
อันนี้ส้มปลาน้อยครับ ส้มปลาน้อย ส้มผัก หน่อไม้แช่น้ำยานางครับ
เอา 2 โล เนี่ยมือไหม เอาไหม
ร้านขายไข่ลูกไข่ข้าวเจ้าเก่าที่ตลาดบ้านหนองสังพี่น้องครับ <laughs> บรรยากาศพี่น้องอาหารพื้นบ้านหลายแห่งพี่น้องข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ทาไข่ครับ
ค่ะ
ถั่วฝักยาว20 บาทพี่น้อง ผักกาด10 บาทพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับขายอย่างนอกมานี่ฮะนะ
เป็นบอนวดจ้านวดแผนไทยก็มี
ฮะ ขายผักแต่ว่าดวดแถมบ่ <laughs> โอ้ครับผมครับ
เวลาว่างจ้ะเวลา
ครับเวลาว่างเนาะ ถั่วหมักกระทัน25 บาทพี่น้อง ครับ <laughs>
มันจะยุ่งกันเลยเห็นไหม
โอ้ปลากดครับ
แต่กดงามแท้
ปลากดปลาขาวเนาะ
ปลากดปลาตะเพียน
พ่อค้าปลาไดปิ้งแซ่บครับพ่อค้า
แซ่บทั้งสอง
ปิ้งแซ่บกูปลา <laughs> สำหรับคนหมัก แซ่บกูปลา
สำหรับคนหมักเนาะแล้วปลาดุกนี่ใครนะครับปลาดุกนะ
ปลาดุกโลละ75
โล 75 บาทเนาะ
ไหนเอามาดูเอามาชม
ตัวนี้แล้วใหญ่นี่ ตัวนี้แล้วใหญ่นี่
เอาตัวนี้นะจ๊ะ เอามาชม
ปลาสดๆเลยครับพี่น้องปลาดุกแล้วก็มีนี่ครับปลาเก็ตครับ
ครับ
ปลาน่ะกระแซ่บ
ปลาตะเพียน
อันนี้
เพียนนะกระแซ่บ
อ๋อครับผมครับครับ ปลาปากพี่น้องครับ สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้องอาหารพื้นบ้านที่อำเภอนาแกครับตลาดบ้านหนองสังเป็นตลาดที่มีอาหารการกินเปิ้นขายที่ถูกพี่น้อง5 บาท10 บาท20 บาทครับพี่น้องได้หลายพร้อมได้นี่ ครับผักสลัดมาแตงลายครับพี่น้อง ครับ โอ้พี่น้องเอ๋ยจะอ่อนของกิน ครับฮะอันนี้เป็นยังครับนี่ โอ้โหแกงคุณของผู้เฒ่าเนาะ เหนียวเคี้ยวมากนะพี่น้อง10 บาท <laughs> ครับ ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับตลาดนี้ครับ
มันมีทะเลเนาะ ว่าเอาคนมาเลี้ยงไหนตาไม่มาเลี้ยง
ไข่ปลายหมดแดง อันนี้ ไข่รวมเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ
ค่ะไข่รวม 50
โรยหน้าครับ ข้าวกำ50หน่อไม้ครับ10 บาท กระปู20 บาทมะกอก5 บาทพี่น้อง อันนี้มะม่วงกับ
มะม่วงปลา
แจ่วเกลือครับพี่น้อง
20
มะม่วงป่าครับพี่น้องหน่อไม้สดครับ
เอาให้หน่อย อะไรค่ะ เอา บอกแล้วจะติดไม่ได้ เออ เอาน้ำมาทอดเอาน้ำมาทอด เอายังมาทอด
ผักชีมักถั่วครับพี่น้อง สะเดาครับ ครับพี่น้องเมนูน้องเมียก็มีเนาะ น้องควาย น้องควายครับ อันนี้มายังครับอันนี้นะ
มาแปบนะ
โอ้ มาแป๊บเนาะอันนี้พี่น้อง เอาไปนึ่งกินนะบ่เนาะ
แปบเอาไปต้มอึ่ง ไปต้มไปซุป
อ๋อ เอาไปซุปกินเนาะ
เออ ซุป
ครับ
ป่าแซ่บเลย
บรรยากาศคักขนาดพี่น้อง กล้วยสุกครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นตลาดที่มีอาหารธรรมชาติ อาหารพื้นบ้านขายหลายพี่น้องครับ อยู่กลางชุมชนหมู่บ้านเลยครับ ไข่เค็ม ไข่เป็ด ไข่ไก่ครับพี่น้อง ร้านนี้ครับ มะละกอสุกครับ ข้างๆ ของตลาดจะมีพวกเมนูปิ้งย่าง พวกไส้กรอก แล้วก็มีปลาหมึกย่างครับพี่น้อง ไก่หมุนก็มีขายด้วยครับที่ตลาดบ่อนนี้ครับ นานๆ ทีมามีอาหารการกินเปลี่ยนไปหลากหลายเมนูเลยครับพี่น้อง ตลาดชุมชนครับ ตลาดใหญ่พอสมควรครับพี่น้อง ผักนางขม ดอกแคครับ
ดอกแคมาแปบ
ดอกแคหมากแปบพี่น้อง เอาไปซุปเนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
สะเดา 5 บาท
ครับ ตลาดบ้านหนองสังข้อดีก็คือพี่น้องมีเงิน 50 บาท 100 บาทก็มาย่างซื้อหาของกินได้ เพราะว่าของกินมันถูก เพิ่นขาย 10 บาท 20 บาทครับพี่น้อง นี่บรรยากาศอาหารพื้นบ้านหลายแฮงครับ เห็ดกระด้างซอยครับ ปลาค่อครับพี่น้อง แล้วก็มีกบครับ เขียดครับ เขียดน้อยครับ สินค้าอาหารพื้นบ้านมีประมาณนี้ครับ ที่ตลาดบ้านหนองสังครับ อู้ พี่น้องครับ 10 บาท
10 บาท ซุปมะเขือใส่หนัง
ซุปมะเขือ 10 บาท อันนี้เป็นหยังครับอันนี้
กระด้าง อันนั้นแกงมะยุมะยะกุ้งเหนียว
เฮ้ย แกงหยังก็
แกงกุ้งแกงเหนียว
แกงมะยุมะนะบ่ แกงมะยุมะยะเนาะ ขายจังได๋ครับอันนี้นะ
20 บาท
20 บาทเนาะ อู้ พี่น้องครับ อาหารการกินถูกๆ เลยครับพี่น้อง 10 บาท 20 บาทครับพี่น้อง ของกินนะครับ เอาอันนี้ครับถุงหนึ่งครับแม่ค้า แกงมะยุมะยะใส่กุ้งใส่ตัวเหนียวใส่ทุกอย่างเนาะครับเนาะ เครื่องซ้อนนะครับ
สะออนนะ
20 บาท สะออนครับพี่น้อง อาหารพื้นบ้านครับ แนวหากินยากครับ ซุมื้อนี้หากินบ่ได้แล้วครับ แบบนี้นะนี่ ต้องมาที่บ้านหนองสังเท่านั้นครับ จะได้กินครับ
อ่ะ เลิกเล่นแล้วบ่ลูก
นี่คือบรรยากาศพี่น้องครับ เต็มไปด้วยอาหารพื้นบ้าน ช่วงนี้ตลาดนี้หอยขัวกับปูนาหลายๆ พี่น้อง